ถามว่าสันติวิธีจะเกิดหรือไม่ ถูกไหมคะ แต่ถามว่าเราเตรียมรับมือไหมเตรียมแน่นอนค่ะ แต่ถามว่าถ้าเราเลือกได้เราเลือกสันติวิธี และวันนี้ยังเลือกได้ค่ะ
จากบางส่วนบางตอนที่นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรตอบ คำถามผู้สื่อข่าวในการแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ กระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนกัมพูชาและไทยวันนี้ ผมให้ดูให้ฟังที่นายกรัฐมนตรีตอบผู้สื่อข่าวถามผู้สื่อข่าวเองนะครับ
ถามว่าสันติวิธีจะเกิดหรือไม่ ถูกไหมคะ แต่ถามว่าเราเตรียมรับมือไหมเตรียมแน่นอนค่ะ แต่ถามว่าถ้าเราเลือกได้เราเลือกสันติวิธี และวันนี้ยังเลือกได้ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาล้ำมาแล้วนะคะ
ค่ะ หน้าได้ไปดูหน้างานยังคะเดี๋ยววันนี้จะไปอ๋อค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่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 ค่ะใช่ใช่นี่ไงคะนี่จะไปดูไปด้วยกันเลยก็ได้ ไปด้วยกันเลย อ๋อเขาไม่พาไปค่ะ
เดี๋ยว
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
เดี๋ยววันนี้จะไปดู
ใช่ค่ะใช่ใช่นี่ไงคะนี่จะไปดูไปด้วยกันเลยก็ได้ ไปด้วยกันเลย อ๋อเขาไม่พาไป
เดี๋ยววันนี้ไป
เขาไม่พาไป
เดี๋ยววันนี้ไปดู
ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เสียใจกับเขา
อ๋อโอเคโอเคนึกว่าเสียใจจะเลยบอกไม่เป็นไรนะคะ เป็นไรปะคะ นักข่าววันนี้ดุจังเลย
ไม่ดุค่ะ
ยังไงนะคะ
พรบค่ะล่าสุดเห็นว่ามีรายงานข่าวว่า
นี่คงเรียกได้ว่าเป็นบางส่วนบางตอนเท่านั้นครับ แต่บางส่วนบางตอนเท่านั้นแหละ แต่มันก็ทำให้นักวิเคราะห์นักวิจารณ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะพลพรรคของพรรคประชาชนนั่นแหละครับ สุภาพสตรีทั้งสองท่านนี้ เห็นกิริยาการที่นายกรัฐมนตรีตอบคำถามผู้สื่อข่าวแล้วก็เลยมีความคิดเห็นแบบนี้ครับ คนแรกคือคุณช่อพรรณิกาวานิชตัวตึงของพรรคประชาชนหรือว่าทีมคณะก้าวหน้านั้นบอกว่าติงนายกรัฐมนตรีขาดภาวะผู้นำตอบปมกัมพูชา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เห็นกิริยาการที่นายกรัฐมนตรีตอบผู้สื่อข่าวนั่นแหละครับ คุณช่อพรรณิกาก็เลยมาคอมเมนต์ตรงนี้ จริงๆแล้วมีรายละเอียดอยู่นะครับ แต่ผมอยากจะพูดเฉพาะตรงนี้เท่านั้นเอง ส่วนท่านที่สองครับ ท่านที่สองคือคนนี้ภัคมลหนุนอนันต์เป็นรองโฆษกพรรคประชาชนโพสต์ถึงนายกจากคลิปโต้ตอบสื่อมวลชนระหว่างการแถลงข่าววันนี้ คุณภัคมลบอกว่านักข่าวเขาทำหน้าที่ของเขาแล้วเมื่อไรคุณจะทำหน้าที่นายก คนเป็นผู้นำประเทศถ้าไม่มีความรู้ก็ควรมีวุฒิภาวะหรือเจตจำนงในการทำงาน แต่แพทองธารไม่มีสักข้ออันนี้ เป็นข้อวิพากษ์เป็นข้อคอมเมนต์จากรองโฆษกพรรคประชาชนครับ จะพูดไปแล้ว เหมือนกับว่าภารกิจหลักของพรรคประชาชนพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะสุภาพสตรีหรือว่าสุภาพบุรุษของพรรคประชาชนนี้ ภารกิจหลักก็น่าจะอยู่ที่การ คอมเมนต์ เป็น commentator เป็นมอนิเตอร์สำหรับนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี กระทำอะไรออกมา มักจะอยู่ในสายตาของพรรคฝ่ายค้านเสมอครับ ถึงขั้นที่จะประเมินได้ว่านายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ของนายก รัฐมนตรีหรือไม่ มีความเป็นผู้นำประเทศหรือไม่ มีความรู้ความสามารถ มีวุฒิภาวะ มีเจตจำนงในการทำงานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ อันนี้พูดเหมือนกับว่าเคยเป็นนายกรัฐมนตรีก็เลยมีประสบการณ์ตรงตรงนั้น สามารถที่จะประเมิน สามารถที่จะชี้วัดได้ว่าใคร มีความเหมาะสมไม่เหมาะสมในการเป็นนายกรัฐมนตรีบ้างครับ อันนี้ก็ว่ากันไปในฐานะของมุมมองทัศนะของฝ่ายค้านครับ พวกเราเห็นเรื่องนี้ แล้วรู้สึกอย่างไรแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาบ้างก็น่าจะดีนะครับ